สวัสดีครับ ผมซาไกหัวใจเกษตรนะครับ มาชมแปลงนาที่นครนายกนะครับ
น้อง เป็นปั้นเลยเป็นปั้นเลยครับ โอ้โหตรงนี้เนาะ นี่ ตรงนี้รวงเป็นปั้นเลย เหมือนเอาเม็ดข้าวมากองรวมกันไว้เลย
โอ้ลุง
โอ้อะไรจะขนาด
เม็ดลีบไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
โอ้
ผมก็ชอบมาจับดูเย็นๆมันไม่มี
แล้ว
มีก็ไม่เกินสามเมตร
ใช่
สามสี่เมตรก็
รวงนึงนี่ไม่ไอ้ถ้าว่าเจอเม็ดลีบกับสองเม็ด
เนี่ยเนี่ย เนี่ยไม่มีเลยอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีเลยนี่
สองเม็ดหรือสามเม็ด โอ
อ่ะ
แทบไม่มี
ใช่ไหม้
ยมา
เม็ดลีบเลยเขาบอก
สวยมากเลย
ครับ
นี่กิ่งทองอย่างเดียวนะครับเนี่ย
อย่างเดียวเลย
ป
ผู้ใหญ่บอ
ไม่ใช้ยาฆ่า
าด
กว่า
แมลง
ยาฆ่าแมลงไม่ต่อยไม่ต้องเลยครับ
ไม่มีเม็ดลีบเลย
กิ่งทอง
โอ้
นาโนล้วนๆครับ
อะไรจะขนาดนี้เนี่ย
ฉีดแค่สองรอบใช่ไหมนี่
สองรอบเพราะว่า
สองรอบจบเลยครับผม
ที่เจอใน YouTube ก็เอามาทดลองสั่ง
ครับ
โอ
ลุงเลยสอง
เห็นของลุงแดงนี่งาม
้ย
ครับ
แบบนี้เลยนะ
ดูดูดูครับรวงอี
ครับ
เราก็ลองมั่งแล้วได้ผลอย่างลุงแดงจริงๆ
พ่ออีแม่เลย เต็มเต็มเลยครับรวง
คิดว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์
เม็ดลีบนี่ไม่เห็น
นี่
ถ้าขนาดนี้
เลยครับเม็ดลีบถ้ามีก็มีไม่เกินสองสามเม็ดต่อรวง
ร้อย โอ้
ปาดโถ
อันนี้คือ
สามสิบ
สุกเหลืองอลามนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห
ครับ
กิ่งทอง
ลุงบอกว่า
ทองยังเขียวอยู่เลย
อย่างเดียว ฉีดกิ่งทองสองรอบ
เกินเกินนาแน่นอนครับผม
ไม่ผสมยาเพี้ยยาหนอนอะไรเลย
ไม่ใช่เลย
เพื่อทดสอบว่า กิ่งทองดีจริงไหม
ครับ
<laughs> แล้วดีไหมอย่างเงี้ย
ก็ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าได้ขนาดนี้ตั้ง
เน
อืม
่
สามสิบไร่นะ
อ่า
โอ้โห
น่าจะเกิน
เกินนา
น่าจะเกินนา
งานนี้เกินนาแล้วพี่น้อง
ประมาณนี้นะ
แค่เห็นรวงผมก็ดูออกแล้วว่ามันเกินนาแน่นอน
น่าจะเกิน
อืม ดูจาก
โอ้ยข้าวเป็นก้อนเลยพี่น้อง
อารมณ์ของลุงแล้วผม ดีใจด้วยเลยครับ
โอ้ยยังไม่เคยเห็น
<laughs>
ว่าว่าของลุงแดงอ่ะงามอยู่แต่ว่ามันมันห่าง อันนี้มันไม่ห่างพี่น้อง
เป็นก้อนเป็นก้อนเลย
มันหนาตึ๊บเลยโอ้ นี่ ดูครับดูครับ ตะวันรวงข้าวพี่น้องดู
อืมให้แกจับลวงให้ดู
ไม่มีเม็ดลีบเลย
ดู ลวง
มันนี่มันเต็มรวง
เข้า
ใสด้วยนะคะ
เม็ดไตเพราะว่าจะเก็บเกี่ยววันที่ยี่สิบแปดนี่แหละครับ
ข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งจะเก็บเดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดดู
เกี่ยวพร้อมกัน ครับเกี่ยวยกแปลงเลยทีเดียว
โอ้โหเป็นตาสะอ่อนนะ
ได้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ผลงานกิ่งทองอย่างเดียว
หนึ่งไร่น่าจะไม่ต่ำกว่าตันนะครับ
กิ่งทองพี่น้องกิ่งทองโอ้
ใส
ดูรวงข้าวพี่นะ เนี่ยอีกสองวันโอ้โหมันหนักจัดมันล้มมันล้ม
ห้าสี่ห้าหนึ่งครับ
ทนไม่ไหว
ทนรวงไม่ไหวอ่ะโอ้
มันก็ล้มไปเรื่อยมันน่าจะทนไม่ไหวมากกว่า
โอ้ ห้าสี่ห้าหนึ่ง
เนี่ยล้มไปหน่อยนึง แต่ก็ไม่มีผลเพราะว่า
นี่ครับผลงานของกิ่งทองอย่างเดียวครับ
สาม เม็ด ต่อรวงนะคะ
รวงข้าวข้าว
ดูของคุณก้องคุณก้องสวยมาก
โอ้รวงข้าวฮะ
โอ้ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อย ตามตอนเก็บเกี่ยวนะครับสวัสดีครับ